วันที่ 3 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นอกจากจะมีการจดทะเบียนจัดตั้งหนึ่งมูลนิธิที่สำคัญ คือ มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ อันเป็นมูลนิธิที่สืบเนื่องมาจากการจัดตั้งโครงการสาละวะไล่โว่ โดยมีพลอากาศเอก สถิตพงษ์ สุขวิมล เป็นผู้รับมอบอำนาจ ได้ยื่นคำขอจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อนายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพมหานคร มีใจความสำคัญตามข้อบังคับของมูลนิธิ ดังนี้ 1. มูลนิธิชื่อ มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. วัตถุประสงค์ของมูลนิธินี้ คือ เพื่อช่วยเหลือ ส่งเสริม และพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่ที่ดินของรัฐทุกประเภท อาทิเช่น ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าไม้ถาวร ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมาย ป่าอนุรักษ์ตามมติคณะรัฐมนตรี ที่ราชพัสดุ หรือที่สาธารณประโยชน์ ซึ่งต้องมีการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์จากทางราชการ เป็นไปตามระเบียบและข้อกฎหมายของพื้นที่นั้นๆ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำรงชีพสอดคล้องกับวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม และประเพณี ตามวิถีชุมชนท้องถิ่น และเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆ